ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้นะครับหัวข้อ topic วันนี้ ซื้อหุ้นกู้บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ cpf นะครับ หนึ่งแสน บาท อายุ ห้า ปีนะครับชุดที่หนึ่ง ดอกเบี้ย สามจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ได้ดอกเบี้ยรวมเป็นเม็ดเงินเท่าไหร่ ตัวนี้เปิดเสนอขายกับประชาชนเป็นการทั่วไปด้วยนะครับก่อนเข้าสู่นะฮะฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทนะครับไปคำนวณกัน แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนเสนอขายหุ้นกู้จำนวนสองชุดด้วยกันชุดที่หนึ่งอายุนะครับห้าปีอัตราดอกเบี้ย สามจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับครบกำหนดไถ่ถอนปีสองห้าเจ็ดสามเสนอขายไม่เกินสิบห้าล้านหน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับชำระดอกเบี้ยทุกๆหกเดือนและชุดที่สองอายุสิบปีอัตราดอกเบี้ย สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับครบกำหนดไถ่ถอนปีสองห้าเจ็ดแปด เสนอขายไม่เกินสองล้านห้าแสนหน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน สองพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับเสนอขายต่อประชาชนเป็นการทั่วไปนะครับมูลค่าตาไว้หน่วยละ หนึ่งพัน บาทราคาเสนอขายหน่วยละ หนึ่งพัน บาทนะครับโดยหุ้นกู้รวมกันสองชุดนะครับเสนอขายรวม สิบหก สิบหกล้านห้าแสนหน่วยคิดเป็นมูลค่า หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ล้านบาทนั่นเองนะครับ โดยโครงการอยู่ภายใต้โครงการตราสารหนี้ของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับปีสองห้าหกหกซึ่งรวมถึงโครงการหุ้นกู้ของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนปีสองห้าหกหกวงเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะครับด้วยนะโครงการมีอายุสองปีอันดับความน่าเชื่อถือของตัวหุ้นกู้ A นะครับอันดับเครดิตคงที่บริษัทที่เรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดนั่นเองนะครับ ผู้จัดการการจำหน่ายหุ้นกู้สำหรับการเสนอขายต่อผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชน ผู้จัดการการจำหน่ายหุ้นกู้สำหรับการเสนอขายต่อผู้ลงทุนทั่วไปเท่านั้นบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์สปริงจำกัดบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัดบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัดผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนนายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนและเวลาการจองซื้อหุ้นกู้ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า มกราคม สองห้าหกแปด นั่นเองนะครับ หุ้นกู้ตัวนี้นะครับให้อัตราดอกเบี้ยทุกๆหกเดือนนะครับทุกๆหกเดือนจะให้อัตราดอกเบี้ยทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ตัวนี้เป็นชุดที่หนึ่งนะครับ เดือนที่หนึ่งถึงหกนะครับในปีที่หนึ่งนะเงินต้น หนึ่งแสน ดอกเบี้ย สามจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ จำนวนวัน หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด วันนะครับเดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่หก ดอกเบี้ยให้รับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้าบาทเจ็ดสิบสตางค์เดือนที่เจ็ดถึงสิบสองนะครับจำนวนวัน หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ วันดอกเบี้ยให้รับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่บาทสามสิบสตางค์รวมอัตราดอกเบี้ยตลอด ห้า ปีโดยประมาณคือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทรับอัตราดอกเบี้ยไปเลย คราวนี้อัตราดอกเบี้ยต้องหักภาษีณที่จ่ายหัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทหัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หัก สองพันหกร้อยสิบ บาทเหลือ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท สรุปเงินต้น หนึ่งแสน บวกดอกเบี้ย หนึ่งหมื่นเจ็ด หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทรับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปเลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้จะมาในทุกๆวันจะผลัดเปลี่ยนแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดนๆในช่วงเวลานั้นนะครับมาพูดคุยกันเพราะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดนะฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วย ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับสาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็นหนึ่งการแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมากสองนะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับสามมีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือสี่นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็สามศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ เมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ